ครับผมสวัสดีครับพบกับทีมงานนอตโซล่าเซลล์เหมือนเดิมนะครับวันนี้มาติดตั้ง โซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาลนะครับบ้านซับกระโดน เป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงนะครับใช้แผงทั้งหมดด้วยกันหกแผงนะครับผม เป็นแผง mono half cell ขนาดสี่ร้อยสิบวัตต์ นี่ครับเราใช้งานยังไม่เต็ม max ของตัวปั๊มนะครับผมน้ำไหลแรงมากนะครับเต็มท่อสองนิ้วเลย บ่อนี้เราทำการหย่อน submerse นะครับ ไปที่ยี่สิบแปดเมตรนะครับผม เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับ น้ำดีน้ำแรงนะครับผมบ่อนี้ไม่จำเป็นต้องลงลึกนะครับ ส่วนสเปคปั๊มสามารถหย่อนลึกได้ไปถึงหกสิบห้าเมตรนะครับผมเป็นสเปคคิวน้ำ อ่าสิบห้าคิวนะครับตัวปั๊ม ก็ถือว่าไหลแรงนะครับ เป็นพื้นที่ทำสวนเกษตรนะครับปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดนะครับ ต้องการดึงน้ำขึ้นมาใช้งานนะครับดันสายน้ำหยด แล้วก็ต้องเปิดทุกวันนะครับ ตอนช่วงมันกำลัง ที่จะมีหัวนะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้น้ำเมื่อก่อนลูกค้าใช้เป็น เครื่องรถไถนานะครับในการฉุดน้ำขึ้นมาใช้แต่ละครั้ง สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับก็ปัจจัยเดียวนะครับก็คือเปลืองน้ำมันหันมาใช้เป็นพลังงานแสงแดดนะครับ ไหลแรงตามแดดนะครับแดดดีก็ไหลแรงแดด ไม่ไหลแรงแดดไม่ไม่ดีก็ไหลเบานะครับ นี่ครับ ตอนเช้ามานะครับทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับน้ำ น้ำขาดนะครับ ปั๊มก็ไม่พังนะครับมีระบบตัดน้ำอัตโนมัติ แสงออกทำงานนะครับแสงไม่มีก็หยุด นี่ครับน้ำใสมาก สำหรับตัวโครงสร้างนะครับเป็น เหล็กกัลวาไนซ์นะครับออกแบบตามพื้นที่นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หกแผงนะครับต่อกันยาวเลยนะครับผม แผงก็เป็นรุ่นสี่ร้อยสิบวัตต์นะครับรับกระแสถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเราใช้ มากกว่านี้ก็ได้นะครับผมสำหรับตัวแผงใช้เต็มที่นะครับสำหรับตัวปั๊มสองแรงก็คือ แปดแผงนะครับสตาร์ททำงานที่สามแผงขึ้นไปนะครับผม แต่ตอนนี้หกแผงนะครับก็เต็มที่แล้วนะครับถ้าเกิด อยากได้แรงกว่านี้นะครับก็เพิ่มอีกสองแผง ก็จะเต็มแม็กของตัวปั๊ม นี่ครับไหลตามแดดแดดมาก็ไหลนะครับ เมฆบังก็จะเบาลงนะครับแต่ว่าไม่ถึงก็หยุดนะครับผม ตามอุณหภูมิตามแอมป์นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมอยากจะติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับนี่ครับ พอแสงแดดเริ่มอ่อนนะครับก็จะเบาตัวลงแบบนี้นะครับผม เพราะว่ามีเมฆมาบังนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะ ตั้งหลักแล้วก็กลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับทำงานตามแดด ถ้าหากท่านใดที่สนใจนะครับติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับเจาะบ่อบาดาลหรือว่าทำแท้งน้ำนะครับ อยากจบครบที่เดียวนะครับก็ติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับรับ ทำทั่วประเทศไทยนะครับไปทุกพื้นที่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังการขายนะครับ หลังการทำงานเรารับประกันลูกค้า สอง ปีเต็มนะครับผม มีปัญหานะครับ service นะครับ มีทีมช่างวิ่งบริการถึงที่ไม่ต้องไปหาที่ร้านนะครับผม โอเคนะครับแม่ ครับ อยากจะฝากถึงอะไรบ้างครับแม่
ไม่รู้จะฝากอะไร <laughs> ขอบคุณ
<laughs> น้ำแรงเนาะน้ำแรงน้ำน้ำดีนะครับ
จ้าน้ำแรงจ้าน้ำแรงจ้า แดดมาน้ำก็แรง
ครับสำหรับหมู่บ้านนี้มาติดตั้งไว้ประมาณสิบกว่าชุดแล้วนะครับผม วันนี้ก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เห็นผลงานนะครับ ใช้ดีก็เลยบอกต่อนะครับ เพื่อนบ้านให้มาจัดการนะครับ ติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ให้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า ร้านน๊อตโซล่าเซลล์ครับ ไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับผม สวัสดีครับ